เริ่มวันนี้ งานวันพ่อแห่งชาติ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม น้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณในหลวง รัชกาลที่ เก้า วันที่ หนึ่งถึงหก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม รัฐบาลเชิญเที่ยวงานวันพ่อแห่งชาติ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม น้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณในหลวงรัชกาลที่ เก้า จัดยิ่งใหญ่ที่หน้ากระทรวงกลาโหม ถนนสนามชัย สวนสรานรม วันที่ หนึ่ง ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ผู้สื่อข่าวรายงานว่าวันนี้ เป็นวันแรกที่รัฐบาล โดยส่วนราชการหน่วยงานต่างๆ จัดกิจกรรมวันพ่อแห่งชาติประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เพื่อน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณของ ในหลวงรัชกาลที่ เก้า โดยจัด เป็นเวลา เจ็ด วันตั้งแต่วันที่ หนึ่ง ถึงวันที่ หก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ณ พื้นที่หน้ากระทรวงกลาโหม ถนนสนามชัย สวนสรานรม จนถึงสถาบันพิพิธภัณฑ์การเรียนรู้แห่งชาติ หรือที่เรียกกันว่ามิวเซียมสยาม กรุงเทพมหานคร ภายใต้สโลแกน เดินได้เดินดีตลอดบนสนามชัย โดยประชาชนที่เข้าร่วมงานมี โซนบริการจอดรถดังนี้ หนึ่ง สวน สวน นคราภิรมย์ สอง สนามหลวงด้านทิศเหนือ สาม ลานจอดรถพระแม่ธรณีบีบมวยผม สี่ สวนสันติพร ห้า กองสลากเก่า กระทรวงมหาดไทยจัดกิจกรรมเพื่อร่วมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณภายใต้นิทรรศการ ชุด ความสุขที่พ่อให้หัวข้อเย็นศิระเพราะพระบริบาลและนิทรรศการความดีที่แบ่งปัน โดยไม่มีค่าใช้จ่ายในระหว่างวันที่ หนึ่ง ถึงวันที่ หก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ตั้งแต่เวลา สิบจุดศูนย์ศูนย์ น จนถึง ยี่สิบเอ็ดจุดศูนย์ศูนย์ น ณ บริเวณถนนสนามชัย ตลอดเส้นทาง สำหรับนิทรรศการความสุขที่พ่อให้หัวข้อ เย็นศิระเพราะพระบริบาล เป็นการจัดแสดงภาพถ่ายและการฉาย วีดิทัศน์ที่หาชมได้ยากเกี่ยวกับ พระราชกรณียกิจ ที่เสด็จไปทรงเยี่ยมและพระราชทานความช่วยเหลือแก่ราษฎร เพื่อบำบัดทุกข์บำรุงสุขในพื้นที่จังหวัดต่างๆและนิทรรศการความรู้ การน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงตามหลักทฤษฎีใหม่ ประยุกต์สู่โคกหนองนาโมเดล มาใช้แก้ไขปัญหาความยากจนของประชาชน ในระดับครัวเรือนด้วยความยั่งยืนอย่างเป็นรูปธรรม และในส่วนของนิทรรศการความดีที่แบ่งปันเป็นการนำเสนอการขับเคลื่อน งานกิจกรรมจิตอาสาพัฒนาที่สำคัญเช่น การพัฒนาแหล่งน้ำ การพัฒนาสถานที่สาธารณะ และการสาธารณสุขเป็นต้น รวมทั้งการนำเสนอการขับเคลื่อนงานจิต อาสาภัยพิบัติโดยนำเสนอ พระราชดำรัส ของในหลวงรัชกาลที่เก้าเกี่ยวกับอาสาสมัครสืบสวน รักษา ต่อยอดซึ่งเป็นที่มาของจิตอาสาพระราชทานนิทรรศการ มีชีวิตแสดงการช่วยเหลือผู้ประสบภัยพิบัติกรณีไฟป่าและหมอก ควัน และจุดถ่ายภาพแบบจำลองอากาศยานเฮลิคอปเตอร์เฮลิคอปเตอร์ปพ เค เอ สามสอง ทั้งนี้ในบริเวณการจัดนิทรรศการทั้งสองส่วนข้างต้น จะมีการให้บริการจุดถ่ายภาพที่ระลึก ทั้งยังมีกิจกรรมให้ประชาชนร่วมสนุกและ รับของที่ระลึกภายในงาน เช่น พันกล้าไม้ทองอุไร เมล็ดพันธุ์ผักสวนครัว ปุ๋ยจากผักตบชวา หมวก กระบอกน้ำ หน้ากาก ผ้าและถุงผ้าเป็นต้น กระทรวงวัฒนธรรมจัดกิจกรรมดังนี้ หนึ่ง จัดนิทรรศการ อักษรศิลปินนำเสนอพระราชอัจฉริยภาพ พระปรีชาสามารถในหลวงรัชกาลที่เก้า ด้านศิลปะวัฒนธรรมจำนวน เก้า ด้าน ได้แก่ ด้านสถาปัตยกรรม งานออกแบบฝีพระหัตถ์ หัตถศิลป์และสิ่งประดิษฐ์ ประติมากรรม จิตรกรรม ภาพถ่าย วรรณศิลป์ วาทศิลป์ และดุริยางคศิลป์ สอง จัดริ้วขบวนพาเหรดเรื่องราวชาวไทยใต้ร่มพระบรมโพธิสมภาร ระหว่างวันที่หนึ่งถึงวันที่สี่ธันวาคม และวันที่หกธันวาคมเวลา สิบเจ็ดจุดสามศูนย์ น เวลา สิบแปดจุดสามศูนย์ น เริ่มต้นเดินขบวนตั้งแต่พิพิธภัณฑ์การเรียนรู้ ถึงบริเวณหน้า ศาลฎีกา และจัดการแสดงทางวัฒนธรรมของชุมชนชาวไทยในวันที่ ห้า ธันวาคม เวลา สิบเก้าจุดสองห้า น ณ มณฑลพิธีท้องสนามหลวง สาม มอบหมายให้ให้กรมศิลปากร กรมส่งเสริมวัฒนธรรม สำนักงานศิลปะ วัฒนธรรมร่วมสมัย ประสานงานศิลปิน จัดคณะชุดการแสดง มาหมุนเวียนแสดงทุกวันณเวทีการแสดงตั้งแต่เวลา สิบหกจุดสามศูนย์ น ถึง ยี่สิบจุดศูนย์ศูนย์ น มีไฮไลท์ประกอบด้วย วันที่ หนึ่ง ธันวาคม ชุดการแสดง น้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณโดยวงดุริยางค์เยาวชนไทยในพระอุปถัมภ์ การแสดงดนตรีไทยร่วมสมัยวงกอไผ่ โดยนายอนันต์นาคโคศิลปินศิลปาธรการบรรเลงและการขับร้องเพลงพระราชนิพนธ์ในรัชกาลที่เก้าโดยสำนักการสังคีต วันที่สองพฤศจิกายนการแสดงเพลงอีแซวรำลึกในหลวงรัชกาลที่เก้าโดยขวัญจิตศรีประจันศิลปินแห่งชาติการแสดงนาฏศิลป์ร่วมสมัยชุด คิดถึงน้อมนำทำตาม โดยคณะ นาฏศิลป์สร้างสรรค์และการบรรเลงขับร้องเพลงพระราชนิพนธ์ในรัชกาลที่เก้าโดยสำนักการสังคีต ในวันที่สามธันวาคมการแสดงรำตัดน้อมรำลึกในหลวงรัชกาลที่เก้าโดยนางศรีนวลขำอาจศิลปินแห่งชาติการแสดงร่วมสมัยชุด คนเดียวที่คิดถึงโดยนายมานพมีจำรัดศิลปินศิลปาธรและการขับร้องเพลงพระราชนิพนธ์ในรัชกาลที่เก้าโดยสำนักสังคีตในวันที่ห้าธันวาคมการแสดงดนตรีชุดเพลงทรงเครื่องร่วมสมัยเรื่องรักของพ่อโดยคณะแม่บัวผันการแสดงดนตรีกวีศิลป์วาดทรายชุดน้อมนำคำพ่อสอนโดยดรณรงค์ปรางเจริญศิลปินศิลปาธรและการขับร้องเพลงพระราชนิพนธ์ในรัชกาลที่เก้าโดยสำนักสังคีต ในวันที่หกธันวาคม การแสดงชุดสืบสานดุริยศิลป์ใต้ร่มพระบารมีโดยวงดุริยางค์เครื่องลมเยาวชนไทย การแสดงหุ่นกระบอกร่วมสมัยเรื่องพระเนรมิตราชชาดกโดยคณะบ้านตุ๊กตุนและการขับร้องเพลงพระราชนิพนธ์ในรัชกาลที่เก้าโดยสำนักสังคีต ขอบคุณครับที่รับชมรับฟัง